อยากเป็นสไปเดอร์แมนคงได้ควงแขนเป็นแฟน
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในแมป Hook Lobby นะเอ้ย Hook Obby ดิ Lobby ส้นตีนเลยนะ มันคือเป็นแมปแนว hook นะครับก็คือใช้ตะขอในการ ผ่านด่านใช้ไงวะ กด spacebar อ๋อ แบบนี้นี่เองงึบ โอ้โห โว้ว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  นี่แหละสไปเดอร์แมนของแท้ เยอะเฮ้ยสไปเดอร์แมนลง อันนี้คืออะไรอ๋อเกิดจุดเดิมเหรอช่างหัวแม่งเปลือง Robux เริ่มใหม่ได้ โอเคนะครับก็ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปยาวมากนะแล้วก็ไม่ได้เล่น Blox Fruits นะเนื่องจากว่า CPU ผมมันในนี่นะ มันร้อนนะพอดีว่า ซิลิโคนมันหมดอายุแล้วนะ เผื่อบางคนไม่รู้นะว่าซิลิโคน CPU มันมีหมดอายุด้วยนะ ก็คือมันแห้งนั่นแหละมันแห้งจนมันไม่ทำความร้อนแล้วนะมันคือมันไม่ดูดความเย็นนะ มันไม่ดูดความร้อนหรือไม่ดูดความเย็นอะไรล่ะ ก็คือมันไม่ดูดความเย็นแล้วนะมันก็เลย ทำให้ CPU ผมร้อนนะแล้วก็ไม่สามารถไอ้นี่ได้ ไม่สามารถ เล่นเกมหนักๆได้นะครับและก็เล่นนานไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าความร้อนของ CPU นะที่มันสูงเนาะ เพราะฉะนั้นนะคลิปนี้ถ้าเกิดอยู่ๆก็ หายไปหรือจอดำไปก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับก็คือ CPU บินไปแล้วนะครับดับ ยังไม่มีเงินมานั่งซื้อซิลิโคนเลยนะ โอ้ยตุ๊กแกเหี้ยขยันร้องจังเลย เฮ้ยตั้งนานไม่ร้องเย้ย งึบ เอาอยู่ไหนของโลกมนุษย์ โยก โอ้โอ้โอ้โห เฮ้ยสนุกดีเว้ยแบบนี้ เย้ย ก็พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน <laughs> ไม่มีอะไรทำ นี่จาก Demon Lord สู่สไปเดอร์แมนได้ยังไงกันครับเนี่ยจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ กลายมาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ไม่มีใครหวังพึ่งได้ โอ้วู้ วู้วู้ วู้ วู้ กูผ่านไม่ได้ไงเนี่ย โอ้โห ฟุกที่ผายผ่านได้เนี่ย แล้วมันก็นะ ต้องถอย ชึบ อึบ อู้หู มันไกลเท่าไหนวะเนี่ย เราโดดไปปุ๊บแล้วเราก็ปล่อยปั๊บเลย ฟึบ ฟึบฟึบฟึบ ฟึบ เย้ย โคตร โคตรไกลเลยอะ คือมันไกลแบบไกลมากอะ โอ้โห อันนี้คือจุดเกิดใหม่สินะและอันนี้อ่ะ อ๋อ นี่คือการ rebirth เหรอ อ๋อ ใช้10,000 เหรียญเพื่อ rebirth เพื่ออะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวนะมันมีพวกอันนี้ได้เป็นลวดลายหรือมั้งร้านค้านี่คือลวดลายสินะ อันนี้ใช้50,000เลยล่ะ อันนี้ใช้100,000นะ อันนี้คืออะไร อ๋อ เป็นแบบรุ่นเก่า อันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสัตว์นะ เป็น obby และดูเหมือนว่ามันเปลี่ยน obby แล้วใช่ปะยังนี่วะ เฮ้ย เฮ้ย มันยังไม่เปลี่ยน obby อ๋อกำลังจะเปลี่ยนใช่ปะอ๋อไม่ใช่ อันนี้มันเป็นตัวจับเวลานี่หว่า ไอ้ที่เราจะไปถึงเส้นชัยภายในกี่นาทีอะ เหลืออีก40 กว่าวิ เราถึงจะได้เปลี่ยน obby โอ้โหมันยาวจังวะเฮ้ย ไม่เคยเจอ obby ที่แม่งเล่นแบบ โอ้โห ชิลได้โล่ขนาดนี้ เงา เว็บเว็บวุบวุบวุบวับวุบวับ เงา วุบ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 ลง ลงลงไปวุบจุดต่อข้างล่างเลยทีนี้กู ให้ตายสิ แหม จอมมารผู้น่าเกรงขามลงมาก่อนเลยคนแรกยังไม่เกรงขามเลย ให้กูโชว์ก่อนได้ไหมให้กูขิงก่อน <laughs> เอาอ๋อพอเราออกจากเส้นชัยนี่ปุ๊บมันก็เป็นการนี่นับเลยนี่หว่า ว้าวขอระยะหน่อย หมดเวลาแล้ว obby มันกำลังเปลี่ยน โอ้ยแหลกแหลกแหลกอะไร โอ้เปลี่ยน obby ใหม่ เป็นอย่างนี้นี่เอง เออ ไม่ซ้ำดีเว้ย ไม่จำเจ แม่งเอ้ยชนสะพาน ใครเอาสะพานมาวางไว้ตรงนี้วะ ใครเป็นคนสร้างแมพวะ มึงออกมาต่อยกับกูดิ <laughs> วุบโอเคเรียบร้อยฮะ นี่ครับ ปุ๊บ เงา มันมีคนผ่านจริงปะเนี่ย เงาวุบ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 ใจเย็นใจเย็น เงาวุบ เฮ้ย โอ้โห นี่แมปแห่งสไปเดอร์แมนนะครับ ใครอยากเป็นสไปเดอร์แมนก็มาเล่นแบบนี้ได้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แมปเอาไว้ใต้ description เหมือนเดิมนะ ก็คือใต้ คำอธิบายเนาะ ยังไงก็ทิ้งไว้เหมือนเดิมอยู่แล้วแหละ ทิ้งตลอด ปึ๊บ อ๋อล่วง โอเค ผมว่าคลิปนี้ยาวพอแล้วนะ พอแค่นี้ดีกว่าก่อนคอมจะดับนะ โอเคครับ ก็หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย